สวัสดีค่ะ อยู่กับลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ พี่ๆหลายๆท่านนะสงสัยว่าเอ๊ะลำนารายณ์แทรกเตอร์นี่มันอยู่ที่ไหนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะลำนารายณ์แทรกเตอร์อยู่ที่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ ตลาดลำนารายณ์เป็นตลาดที่ใหญ่ในอำเภอชัยบาดาลนะคะ เป็นตลาดที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในอำเภอชัยบาดาล เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆท่านใดจะมานะคะ ปักหมุดมาที่ตลาดลำนารายณ์ได้เลยเนาะแล้วก็ สำหรับในส่วนของรถมือสองนะคะ ตอนนี้มีคิวจองอยู่ไม่เยอะนะคะ มีคิวจองอยู่ประมาณ4คัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณพี่ท่านใดต้องการจองเพิ่มนะคะ สามารถสั่งจองได้เลยนะคะ ใครที่สั่งจองในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะได้ทันในเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะว่าคิวถ้าคิวไม่เกิน4คันเนี่ยคือมันจะทัน แต่ถ้าเกิดว่าคิวมันแบบ 6-7 คันขึ้นมันจะไม่ทันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะลำนารายณ์แทรกเตอร์ พี่ๆท่านใดสนใจรถไถมือสองนะคะ ที่มีการรับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็ รับประกันหลังการขายนะคะ ซื้อรถที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนต้มโดนหลอกโดนโกงไม่มีนะคะ เอกสารครบชุดพร้อมโอน คุณพี่เอาไปสามารถไปโอนให้ได้เลย หรือจะให้ทางร้าน รับโอนนะคะ ก็ได้เหมือนกันแต่จะมีค่าบริการต่างหากนะคะ ราคานี้ไม่รวมโอนเปลี่ยนชื่อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดนะคะ สนใจรถไถมือสองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด หยุดแล้วแต่อารมณ์ <laughs> นะคะ หยุดเพราะว่าไม่ใช่อารมณ์อะไรลูกค้า หยุดเพราะว่าบางทีมีบริการติดตั้งชุดใบดัน ติดตั้งชุดตักส่งผาส่งอุปกรณ์นะคะ ก็อาจจะปิดเพราะว่า เด็กๆที่ร้านเนี่ยหยุดนะคะ แล้วก็ทางเราก็บางทีก็ไปกับเขาเนาะก็อาจจะเป็นหยุดเพราะว่าร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์เป็นร้านเล็กๆค่ะ ขายกันแบบญาติพี่น้องขายกันแบบเป็นกันเอง พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะลำนารายณ์แทรกเตอร์ไม่ใช่ว่าได้กำไรเยอะแยะอะไรค่ะทุกคน เพราะว่ามันทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ขอไม่พูดรายละเอียดตรงนั้นละกัน <laughs> นะคะ แต่ก็คือฝากไว้ด้วยนะคะลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ ชื่อนี้นะคะ ซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอน ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ก็ มีการแนะนำกันกลับมานะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มากๆเลย ที่ไว้ใจลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ ให้ลำนารายณ์แทรกเตอร์ดูแลนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจรถไถมือสองนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะลำนารายณ์แทรกเตอร์จ้า